สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้ Math Kru Boy ก็จะมาอธิบายโจทย์แข่งขันนะครับของระดับป .5 ป .6 เป็นข้อที่น่าสนใจนะครับที่ครูยกขึ้นมานะครับ เราดูโจทย์กันเลยนะครับ จากรูป AE แบ่งครึ่งมุม A นะครับก็คือแบ่งครึ่งมุมนี้เป็น 2 มุมเท่าๆกันสมมุติว่าครูให้เป็นมุมมีขนาดมุมละ y องศานะครับ y องศา และ CF ดูต่อนะครับ CF แบ่งครึ่งมุม C CF คือเส้นตรง CF แบ่งครึ่งมุม C ออกเป็น 2 มุมเท่าๆกันด้วยนะครับ ก็มีขนาด x แล้วกันนะครับ มีขนาด x องศานะครับ แล้วโจทย์บอกว่ามุม ADC มีขนาด 48 องศา มุมนี้นะครับ 48 องศา CFE 52 องศา CFE คือมุมนี้ 52 องศา จงหาขนาดของ ABC เราไฮไลท์ไว้นิดหนึ่ง โจทย์ถามมุม ABC ABC คือมุมไหน คือมุมนี้ครับ เวลาเราทำโจทย์เรื่องมุมนะครับ โจทย์ถามมุมอะไรให้เราสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือใส่เครื่องหมายหรือทำสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง เพื่อจะรู้ว่าโจทย์ถามมุมอะไรนะครับ โอเค ทีนี้เราจะเริ่มทำเลย เราจะรู้มุมไหนได้ก่อนมุมนี้นะครับ มุมประชิดของมุม 52 องศาเนี่ย มุม CFA มุมนี้มีขนาดเท่าไหร่ ก็คือเราเอา 180 ลบ 52 มุมประชิดของเส้นตรงมีขนาด 180 องศาใช่ไหมครับแสดงว่ามุมนี้จะได้ 128 องศา 128 องศา ทีนี้นักเรียนดูสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับครูเอามาเขียนแยก มุมนี้เราให้เป็น x มุมนี้เป็น y มุมนี้ 148 โจทย์บอกมา แล้วก็มุมนี้ 128 ที่เราหาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ y นะ แสดงว่าถ้าครูจะหามุม x บวก y มันจะมีค่าเท่าไหร่ มุมรวมในรูปสี่เหลี่ยมใดๆ รวมกันได้ 360 องศา ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าครูเอา360 ลบ 2 มุมที่เรารู้ 148 บวก 128 ซึ่งตรงนี้บวกกันได้เท่าไหร่ 6 ทด 1 7 แล้วก็ 2 ก็จะได้เท่าไหร่ครับ 360 ลบ 270 ได้ 4 ตัวนี้เหลือ 5เหลือ 8 84 องศา x บวก y เราจะเท่ากับ 84 องศา x บวก y เท่ากับ 84 องศา โอเค เราเก็บไว้ก่อน ทีนี้เราจะหามุมนี้ครับ มุมนี้ มุมนี้ มุมนี้หายังไง มุมนี้เกิดจาก มุม 52 บวกกับมุม x ตรงนี้ อันนี้เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่นักเรียนต้องรู้นะครับครูวาดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมรูปหนึ่งขึ้นมานะครับ สามเหลี่ยมรูปหนึ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วต่อเส้นออกมา มุมนี้บวกมุมนี้จะเท่ากับมุมภายนอกมุมนี้นะครับ1 2อันนี้จะเข้ากับ1บวก2นะครับครูยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามุมนี้ 45 มุมนี้ 30 มุมประชิดตรงนี้จะเป็น 105 ใช่ไหมครับ ดังนั้นมุมนี้ก็จะเป็น 45 บวก 30 ก็คือ 75 องศานะครับนี่เป็นคุณสมบัติสำคัญที่นักเรียนต้องรู้นะครับ ฉะนั้นครูจะเขียนมุมนี้เป็น x บวก 52 องศานะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ x บวก 52 องศา ทีนี้เราก็ดูสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมรูปนี้นะครับครูเอามาเขียนนะ A B E ซึ่งโจทย์ถามมุมนี้นะครับ เอามาวาดเป็นรูปนะ โจทย์ถามมุมนี้ เรารู้ว่ามุมนี้คือ x บวก 52 แล้วมุมนี้มีขนาด y ใช่ไหมครับ ดูจากตอนแรกที่ครูกำหนดนะครูก็จะได้เป็น ถ้าครูเอา x บวก 52 บวกกับ y แล้วก็บวกมุมที่โจทย์ถาม ABC นะครับ มันคือมุม ABC นะ 3 มุมรวมกันต้องได้ 180 องศานะครับ แต่ว่าเรารู้ x บวก y ใช่ไหม x บวก y ตรงนี้คือ 84 องศา เราก็จะได้ A B C มุม ABC บวก 84 บวก 52 จะเท่ากับ 180 ฉะนั้นมุม ABC เท่าไหร่ เราก็เอา 2 มุมนี้บวกกันนะครับ เราย้ายไปลบ อันนี้ได้ 6 ตัวนี้เป็น 13 136 เราก็จะได้ 180 ลบ 136 ก็จะตอบ 44 องศานั่นเอง ตอบตัวเลือกที่ 1 ครับ ขอบคุณครับ